ไตบวม ไตวาย ทางออกทางเลือกที่หายได้ ดีแล้ว บ่ต้องฟอกดอกพะนะ ทางออกสำหรับคนที่เป็นโรคนี้ ต้องเอาเป็นทางเลือกเน้นนะครับ นี่คือทางเลือกและทางออก สมุนไพรแก้โรคไตวาย โดยที่บ่ต้องฟอก บางคนเป็นมาโดนหลายปี ฟอกอาทิตย์ละสองสามเทื่อจังซี่ก็มีนะครับ มันก็สิลำบากทั้งคนเป็น ทั้งคนดูแล หรือว่าลูกๆหลานๆ สูตรพื้นบ้านนี่รวมถึงอาการโรคไตตั้งแต่เริ่มต้น ไตบวม แบบที่ว่าถ้ามันบวมแล้ว เฮากดจังซี่มันก็สิเป็นรอยบวม แล้วก็ไตวายถึงขั้นต้องฟอก ไผเป็นอาการตามที่ว่า มา อีสานบ่เจ้าสิพาไปเอาสมุนไพรมาให้เป็นทางเลือก บอกไว้ก่อนนะ นี่คือประสบการณ์ตรงจากคนที่เป็นแล้วเพิ่นเซา หมากยอรู้จักกันดีทุกคน เก็บเอาใบค่อนข้างแก่นะครับ จักแปดเก้าใบนะครับ เก็บเอาใบบักยอนี่แหละนะครับ ค่อนข้างแก่นะครับ แล้วกะบักตูมตากแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ สัก 8 ถึง 10 ชิ้นนะครับ บักตูมตากแห้งเนี่ย จำดีๆ มะตูมตากแห้งนี่ 8 ถึง 10 ชิ้นนะครับ แล้วใบยอนี่ 8 ถึง 9 ใบนะครับ จำดีๆ ฟังให้เข้าใจวิธีทำและวิธีกิน ใบยอและมะตูมตากแห้ง ล้างน้ำสะอาด ไปหั่นเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็ใส่หม้อต้มนะครับ ต้มด้วยน้ำประมาณ ไอ้สมุนไพรประมาณนี้ก็น้ำประมาณ 3 ถึง 4 ลิตรนะครับ ก็ต้มให้มันจนออกโตนะครับ ไอ้ใบนี่ก็สิออกเหี่ยว อันนี้ก็สิออกโต ออกโต ไอ้นั่นออกสีเหลืองๆนะครับ คล้ายๆน้ำชาเลยแหละ น้ำชานะครับ น้ำชา ถ้าสิทำปริมาณเยอะกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณเอานะครับ โดยที่ถ้าเฮาต้มอีหยังเรียบร้อย เฮาก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็ไอ้บรรจุใส่ขวดหรือภาชนะอีหยังแช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับ การกินให้กินแทนน้ำนะครับ นี่คือแทนน้ำ ถ้าเฮากินได้จากระยะ 2 เดือนขึ้นจังซี่ ทุกอย่างดีขึ้น ไอ้ที่ว่าฟอกอยู่นั่นก็สิบ่ได้ฟอกนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ตรง ค่าไตก็สิดีขึ้น ทำงานได้ปกติขึ้น ไปหาเขาจังซี่ เขาก็สิบอกว่ามันดีแล้ว บ่ต้องฟอกดอกพะนะ ที่ว่ามาด้วยสมุนไพรสองอย่าง บักตูมตากแห้งกับใบยอนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ตรง แล้วก็เป็นทางออกทางเลือกที่หายได้ การกดไลค์คือกำลังใจ การกดแชร์ให้คนอื่นรู้นำคือวิทยาทาน